เขาได้ที่ใหม่แล้วเขาก็เลื่อนสัมภาษณ์หรือว่าไม่มา
ปัญหาใหญ่ก็คือการรับลูกค้าค่ะ
ไอพี่ Canva ผมอ่ะมันสามารถทำคล้ายๆได้เหมือน PowerPoint
อาจจะฟังดูเป็นเรื่องตลกอะแต่เราอะที่เราไปฝึกที่เนี่ยเพราะว่าเราชอบกินน้ำสิง
ปัญหาที่เจอก็คือเรื่องของการที่เราทำงานไม่รอบคอบเองค่ะ
ถ้าเราไม่เข้าใจปัญหาตรงไหน เราก็แค่ เรียกพี่พนักงานที่ดูแลเราหรือพี่เลี้ยงที่ดูแลเราอะค่ะเพื่อแบบว่าเราจะได้แบบว่าไม่เข้าใจปัญหาตรงนี้นะคะแล้วก็บอกเขาให้ตรงจุดค่ะปัญหาที่เกิดขึ้นมันก็จะถูกแก้ตรงจุด
ทำเกี่ยวกับดูแลระบบหน้าบ้านกับหลังบ้านนะครับ ระบบหน้าบ้านนั้น ผมดูเกี่ยวกับ พวกเว็บไซต์ว่ามีปัญหา Error หรือ bug ไหม แล้วก็หลังบ้านนะครับ ดูเกี่ยวกับเพิ่มข้อมูลลงไปทดสอบระบบ มีแก้ไขหรือ bug Error ไหมครับ ถ้ามีปัญหา Error หรือ bug ก็แจ้งพี่เลี้ยง ครับ
มีฝึกเพิ่มค่ะ เพราะว่าพี่ๆก็สอนคีย์ลัดแล้วก็ให้ตัวอย่างในการดูว่าส่วนมากเราจะใช้อะไรบ้าง สูตรไหนบ้าง เพราะว่าต้อง record ข้อมูลบ่อย
เทคโนโลยีที่เจอนะครับก็จะเป็นระบบ SAP ครับก็คือระบบที่ทำงานภายในองค์กรนะครับว่า แต่ละแผนกครับจะส่งต่อเอกสารมาให้กับแต่ละแผนกครับว่า แผนกนี้ได้รับคำสั่งมา ส่งต่อให้อีกแผนกหนึ่งแผนกหนึ่งก็จะจัดทำออเดอร์ตามที่ได้รับมาครับแล้วก็ระบบนี้มันก็สามารถตรวจสอบย้อนหลังได้ครับ
เราไม่เคยทำค่ะแต่ปัญหาไม่เจอเพราะว่ามีพี่ๆที่เป็นพี่เลี้ยงอะค่ะคอยดูแลแล้วก็คอยให้คำปรึกษาในการทำงานครั้งนี้ด้วยเยอะค่ะ
ปัญหาใหญ่ก็คือการรับลูกค้าค่ะ เพราะการรับลูกค้าของที่เนี่ยมันมีหลายเชื้อชาติ แล้วเขาก็อาจจะใช้ภาษาที่ว่า ไม่ใช่ภาษาเดียวกับเรา เราก็ต้องอาจจะต้องบอกเขาว่าเราเนี่ยไม่ได้เก่งภาษาอังกฤษ แล้วเราก็ต้องใช้เป็น Google Translate ในการแปลค่ะ
ประสบการณ์ที่ได้รับก็คือได้ลองใช้โปรแกรมพวก Excel โปรแกรม Microsoft อะไรพวกเนี้ยค่ะ ได้ลองการทำบันทึกบัญชี ลองตรวจสอบเอกสารต่างๆ เป็นอะไรที่รู้สึกว่าเป็นประสบการณ์ที่หาไม่ได้จากที่ไหนต้องลองที่สำนักงานบัญชีค่ะ
ประสบการณ์ที่ได้รับนะครับก็จะเป็นเรื่องของ การทำงานในวิชาสอบบัญชีครับแล้วก็จะเป็นเรื่องของการปรับตัวเข้าหาองค์กรครับผม ก็เราจะต้องในเรื่องของพวกนี้ครับก็ต้องมีเรื่องของการใช้วาทศิลป์
มีอะไรหนูก็จะปรึกษาพี่เขาเลยก็เลยแบบกล้าที่จะคุยกับพี่เขาอะค่ะ ก็ทำให้เราคุยสื่อสารกันบ่อยขึ้นรู้นิสัยกันเข้าใจกันมากขึ้น
เป็นบริษัทที่ ให้ข้อมูลเกี่ยวกับข่าวสารการเงินการลงทุนนะครับผมแล้วก็ให้บริการซอฟต์แวร์ การลงทุนครับเป็นเกี่ยวกับกราฟหุ้นแล้วก็เป็นคนที่ลงทุนอยู่แล้วครับลงทุนในหุ้นไทยอะครับผมก็เลย เลือกเข้าไปทำงานในบริษัทนี้ครับ
ปัญหาที่เจอเลยส่วนตัวก็จะเป็น การใช้โปรแกรมครับพวก บางโปรแกรมอย่างว่าเราทำงานอยู่ในมหาลัยอย่างเงี้ยครับเราใช้พวก Canva หรืออะไรแต่พอเราไปบริษัทอะครับเราต้องใช้ในโปรแกรมที่บริษัทเขาซื้อไว้เช่นแบบว่า Microsoft PowerPoint อะไรอย่างเงี้ยครับ
อ๋อหนูก็ลองถามพี่ๆเขาแล้วก็แบบลองศึกษาเพจดูใช่ค่ะแล้วก็ ไอ้นั่นตรงให้ตรงกลุ่มเป้าหมายอะใช่ค่ะ
สิ่งที่อยากฝากถึงรุ่นน้องคือหนูเชื่อว่ารุ่นน้องหลายๆคนอาจจะเป็นในเรื่องของการสื่อสารค่ะไม่กล้าสื่อสารไม่กล้าถามแต่หนูอยากจะบอกน้องๆว่าให้สื่อสารค่ะเพราะว่าการสื่อสารเป็นสิ่งเดียวที่ทำให้องค์กรน่ะค่ะทำงานต่อไปได้เราอยู่ร่วมกับองค์กรได้แล้วก็ อย่างที่สองคือการเตรียมความรู้พื้นฐานไปแล้วก็อย่างที่สามค่ะอันนี้ก็สำคัญคือการศึกษาว่าสถานประกอบการที่เราจะไปทำอะค่ะทำเกี่ยวกับอะไรเราก็จะ สามารถทำบัญชีหรือว่าเข้าใจรูปแบบเขาได้มากขึ้นและอีกอย่างหนึ่งก็คือการเตรียมจดบันทึกสมุดโน้ตอะไรอย่างเงี้ยค่ะเวลาพี่เขาสอนงานก็จะรู้สึกว่า เราจะได้อ่านทบทวนโดยที่อาจจะไม่ต้องไปถามพี่เขาซ้ำค่ะ
อย่าไปกลัวว่าเราทำไม่ได้ครับเราไปแต่ก็ทางที่ดีคือถ้าให้แนะนำก็ควรดูอย่างเช่นอย่างผมจะเข้าวิริยะเราก็ควรจะดูก่อนว่าตำแหน่งตรงนี้เขารับนักศึกษาแบบไหนแบบ อยากได้นักศึกษาที่เก่งแบบอย่างเช่นแบบทำ Microsoft เป็นหรืออะไรอย่างเงี้ยแบบคือถ้าเราเข้าไปมันจะได้แบบว่าสามารถไปต่อได้เลยแบบ จะได้ไม่ต้องแบบช้าเรื่องการเรียนรู้อะไรอย่างเงี้ยครับแต่ก็ไม่น่ากลัวอย่างที่คิดครับ
ฝากถึงรุ่นน้องที่จะไปฝึกบริษัทนี้นะครับก็ถ้าเข้าไปแล้วก็อยากให้พูดคุยกับพี่เลี้ยงแล้วก็พี่ๆในแผนกเยอะๆครับผมเพราะว่าการทำงานต้อง พูดคุยกันครับสื่อสารให้มากครับผมถึงจะทำงานได้ครับ
ก็อยากให้น้องๆเป็นตัวเองเลยค่ะสบายๆเพราะว่าส่วนมากพี่ๆเขาเนี่ยคือเหมือนอยากสอนงานเราอยู่แล้วแล้วก็ กล้าคิดกล้าพูดค่ะเดี๋ยวนี้เขาชอบการกล้าแสดงออกมากขึ้นค่ะ
คำแนะนำเลยครับก็ก่อนอื่นก็คือต้องเริ่มทำ resume ครับเพราะว่าแล้วก็ใส่ข้อมูลที่เรามีหรือว่าเคยทำมาในมหาลัยหรือว่า ทำงานจากข้างนอกมาครับก็ส่งไปให้พี่เขาแล้วก็ คำแนะนำก็คือเป็นตัวของตัวเองครับไม่ต้องกดดัน
อาจจะเป็นอยากให้มองหลายๆด้านเพราะว่าบางทีอะ อยากไปแต่พอไปจริงๆแล้วอาจจะไม่ชอบอะไรอย่างเงี้ยแนะนำว่าให้ลองมองหาสิ่งที่ชอบจริงๆลองถามจากรุ่นพี่หรือว่าลองหาบริษัทที่เราแบบ สนใจแล้วก็ค่อยมา list เป็นตัวเลือกจริงๆดีกว่า
สิ่งที่อยากฝากกับรุ่นน้องนะคะก็คือเรื่องภาษาเนี่ยเป็นสิ่งสำคัญค่ะถ้าเราฝึกได้เราก็ฝึกเถอะค่ะแล้วก็การเข้ากับ พี่เลี้ยงเราหรือว่าเป็นพี่ๆในองค์กรนะคะเราต้องมีความนอบน้อมค่ะต้องเข้าหาพี่ๆก่อนนะคะเพราะว่า มันไม่ใช่ทุกคนที่จะเข้าหาเราก่อนแน่นอนค่ะ
อยากฝากถึงน้องๆนะคะว่าให้น้องๆเลือกสถานประกอบการที่น้องอยากไปฝึกค่ะเลือกที่ใจน้องอยากจะไปเพราะบางทีสถานประกอบการที่น้องไปฝึกอะเขารับน้องเข้าทำงานเลยก็มีหรือว่า อยากจะฝากน้องๆอีกอย่างหนึ่งก็คืออยากให้น้องๆเตรียมตัวสำหรับการไปออกสหกิจอะค่ะตั้งใจเรียนแล้วก็ศึกษาโปรแกรมที่ ทางมหาลัยจัดมาให้ทางคณะจัดมาให้สอนเรานะคะอยากจะให้น้องๆตั้งใจตรงนี้ค่ะ
สิ่งที่อยากจะฝากกับ รุ่นต่อๆไปครับที่จะฝึกงานสหกิจเนี่ยนะครับก็อยากให้ น้องๆนะครับทุกคนครับเตรียมตัวทบทวนบทเรียนครับแล้วก็ ศึกษาเกี่ยวกับโปรแกรมที่จะใช้ในการทำงานครับอย่างเช่นพวก Excel นะครับหรือว่า Microsoft Word นะครับในการทำที่มันต้องใช้ในการทำงานนะครับแล้วก็คอยติดต่อประสานงานดูฟังข่าวจากทางมหาลัยด้วยนะครับว่าเราต้องทำเรื่องยังไงบ้างนะครับ
ก็อย่ากังวลหรือว่ากดดันจนเกินไปนะคะ ถ้าเรามีอะไรสงสัยก็ปรึกษาพี่ที่บริษัทได้เลยนะคะ พี่เขาก็จะพร้อมที่จะมอบประสบการณ์ให้เราได้ไปปรับใช้ในอนาคตค่ะ